มาเลยครับเด้อ มากินปลาแม่น้ำมูลบ้านบ่าวไมค์แซ่บๆนำกันครับ <laughs> คือเผ็ดอะไรมาเนี่ยอยู่ไม่แห้งคือคนครับ
มาเด้อครับ มื้อนี้มากินย่างปลาอีตูกับแจ่วซีฟู๊ดถั่วตัดแซ่บๆเด้อครับผม ย่างปลานี่สิขาดบ่ได้ก็คือแจ่วนะครับผม โดยเฉพาะแจ่วซีฟู๊ดเด้อครับเด้อ ก่อนอื่นเราก็มาตำพริกกระเทียมรากผักชีครับ ตำเอาจนละเอียดมุ่นอุ้ยปุ้ยเลยเด้อครับ มุ่นได้ที่แล้วก็ใส่ถั่วตัดเลยครับ ตำต่อไปให้จนมุ่นเลยนะครับผม ใส่น้ำตาลปี๊บ ผงชูรส น้ำปลา น้ำตาลทรายแดง แล้วก็บีบบักนาวใส่ครับ หยอดน้ำอุ่นใส่นำเด้อครับ คนให้เครื่องปรุงเราเข้ากันจนน้ำตาลละลายเลยเด้อครับ หว่านผักชีหอมเราลงไปครับผมบัดนี้ เรียบร้อยครับผมกับแจ่วซีฟู้ดถั่วตัดเรารสชาติกลมกล่อมดีขนาดครับ กินกับย่างปลาอีตูมันๆพันใส่ผักกรอบๆแซ่บอีหลีครับผมมาเด้อครับ
กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพ้อกันอีกแล้วกับบ่าวไมค์อินดี้ครับผม มื้อนี้ได้เป็นย่างปลาอีตูนะครับผม ผางปลาผางปลา <laughs> บ้านบ่าวไมค์เอิ้นผางปลานะครับผม ปลาอีตูตัวบักใหญ่เลย มาครับกับแจ่วซีฟู้ดถั่วตัดนะครับผม นี่ครบตัว โอ้ กับเส้น เส้นลวกบ่มีข้าวปุ้น ไปได้เส้นเล็กมาลวกครับผม ไปเว้าหลายยายห่างครับผม แบตก็สิเบิดเพราะแบตนะ โทรศัพท์ก็สิเบิดเพราะแบต ฟ้าวมาครับฟ้าวฟ้าว ได้พอสิบนาทีบ่น้อบัดนี้ เบิ่งเอาเบิ่งดีๆก่อนนะครับผม อืม ให้ผมเบิ่งแหน่จักหน่อยครับผม ปลาอีตูมันก้างหลาย ปลาแม่น้ำมูลครับผม ตัวบักใหญ่เลย มาครับ ใส่เส้นใส่ปลาลงไป ซีฟู้ดถั่วตัดเนาะ หาดลงไปครับ มา ระยะห่างคำแรกให้พี่ให้น้องแซ่บๆนัวนำกันครับผม นัวแจ่ว อืมท้องมันๆนะครับ อู้ เนื้อวางเนื้อท้องนะครับผม นี่มันๆจั่งซี้เลย ปลายามฝนครับผมมันดีขนาด ตักแจ่วเขาวางใส่ครับผม ห่อจักหน่อยห่อจักหน่อย พอดีคำครับผม ผักอีเลิศแซ่บครับผม เพิ่นลืม ลืมหยอดน้ำมันนะครับ เส้นเหนียวติดกัน ต้องค่อยๆบี้เอานะครับ เพราะว่ากางมันหลายแน่ ค่อยค้ำๆมันนะครับ เส้นเส้นเส้น เสียเส้นเส้นเสีย คนกินจะเสียเส้น <laughs> นี่ครับแซ่บๆครับ อืม เนื้อปลานี่แน่นเลย ปลาธรรมชาติบ้านเราปลาแม่น้ำมูลครับผม อึ๊บ อื้อหือ เปิดท้องครับผม เดี๋ยวเฮาลืมเส้นเฮาลืมเส้น เส้นสางเป็นสางครับผม วางเส้นลงไปน้ำจิ้มเฮาหัดลงไปครับผม หัดหลายบ่ได้เผ็ด <laughs> พริกบ้าน พริกสวนอยู่บ้านครับผม โปกลงไปจักหน่อยครับผม ห่อสวยๆห่อสวยๆพอดีคำ มุมลึก ครับผมมาครับ โอ้ เผ็ดแล้วครับ เกียร์คำครับผม แซ่บหลายมื้อนี้ ม่วนดีๆครับผม มาเลยครับเด้อ มากินปลาแม่น้ำมูลบ้านบ่าวไมค์แซ่บๆนำกันครับ <laughs> คือเผ็ดอะไรมาเนี่ยอยู่ไม่แห้งคือทุกคนครับขอฝากไว้เท่านี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ